คุณจ๋อ Channel เสนอตอนจ๋อไปลอยกระทง ฮู้ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งยายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญนางแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ อยู่ ยามเห็นแย่ไปเลยไอ้มั่วไปหมดแล้วเนี่ยทุกคนวันนี้จ๋อจะไปลอยกระทงกันนะจะไปหลายๆที่เลย จ๋อนะมีค่ารถเมล์ด้วยนะ มีคนให้จ๋อมาหลักเล่นจ๋อถูกหวยไปที่แรกกันเลยลองระวังหน่อยนะตรงนี้อ่ะ ต้องค่อยๆลงเลยนะตรงนี้อ่ะ โอเคเอายงได้แล้วไป ตรงนี้มาตรงนี้เลยมาตรงนี้มา ตรงนี้มีน้ำให้เล่นด้วย ดูสิ นี่เอ้ยเดี๋ยวจมมาตรงนี้ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าจ๋าเกือบจมแล้วไหมล่ะ เนี่ย หน่อย ฮะตรงนี้คืออะไรช่างเถอะ ไป เฮ้จ๋อไม่ได้ทำกระทงมานะจ๋อต้องไปซื้อกระทง นี่ไงที่ซื้อกระทง มีหลายสีเลยเอาอันไหนดีนะอันนี้ นี่ เอาอันนี้ลอยกระทงลอยไปเลย ลอยไปแล้ว กระทงมันลอยไปแล้วดูสิ เฮ้เฮ้อย่าลอยไปตรงน้ำตกนะเฮ้เกือบไปแล้วไหมล่ะนี่ดีนะจ๋อเตือนอะ หน่อย ฮะอย่าลอยไปตรงน้ำตกนะ อย่านะไม่กระทงของจ๋อจะลอยไปที่น้ำตกอย่ากระทงของจ๋อ ไม่กระทง ไอ้ ไปแล้วกระทงของจ๋อโดนน้ำตกอ่ำไปแล้วกระทงของจ๋อ ไม่กระทงจ๋อโดนอ่ำไปที่เรียบร้อยแปะเดี๋ยวจ๋อขึ้นรถเมล์ไว้ที่ต่อไปกันเลย let's go เอาให้อารมณ์เสียรถเมล์มาเสียอะไรตอนนี้เนี่ยจ๋อเดินไปดีกว่า เพราะจากรถเมล์ไปที่ที่เราจะไปลอยกระทงอะนะ มันอยู่ใกล้นิดเดียวเองจ๋อไปลอยได้แน่นอนยูฮู ไป let's go เฮ้ตรงนี้เขาเปิดเพลงอะไรด้วยดูชีตรงนี้มีเปิดเพลงอะไรด้วย ดู ตรงนี้มีเปิดเพลงอะไรด้วย ให้จ๋อแล้วไม่ซื้อกระทงกระทงอยู่ไหน กระทงอยู่ที่ไหน อยู่ตรงโน้นเหรอ ตรงไหนอ่ะ กระทงของจ๋ออยู่ไหน อยู่ตรงนี้ กระทงเอาอันไหนดีนะ เอาอันนี้ดีไหม เอาข้างบนหรือเอาข้างล่างดี สวยทุกอันเลย มันดูสวยทุกอันเลยนะดูอย่าง จ๋อเห็นนะว่ามันสวย ที่ลอยคือแถวนี้เหรอเนี่ยมีโคมด้วยจ๋อซื้อโคมด้วยดีกว่า ถ้างั้นก็เอาอันนี้ละกัน โอเค เอาอันนี้นะ แล้วก็โคม ซื้อมา โอเคได้โคมมาแล้ว แล้วก็กระทงด้วย เราไปลอยกันเลย Let's go ตรงนี้มีเปิดเพลงอีกแล้ว ดูสิเขามีเปิดเพลงอีกแล้วอ่ะ นี่ แน่หน้าคุ้นๆนะเนี่ยช้างคนเนี้ยแต่ว่าจ๋อช่างเถอะ แฮ่ ปล่อยลงไปเลย ชืบแง่ กระทงของจ๋อดูชีมียศถังมี F16 ด้วย เครื่องบินขับใหญ่ ดูชี ให้ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้ว กระทงของจ๋อ นี่ดูชี ดีจังเลยกระทงของจ๋อนี่มันดีที่สุด เท่มากๆ ดูสิเก็บเงินได้ด้วย <laughs> จ๋อชอบ จ๋อชอบสิ่งนี้ ง่ายน่าวง่าย จ๋อลอยโคมบ้างดีกว่า ชึบ ลอยไปแล้วโคมของจ๋อลอยไปแล้ว ง่าย โยชิมันลอยขึ้นไปแล้วแต่จ๋อมีอีกอันหน้าจ๋อลืมบอกว่าจ๋อซื้อมาหลายอันมากๆอ่ะ ชึบลอยไปเลย ง่าย ดูสิมันลอยไปแล้ว ง่ายดูดี นอมันลอย จ๋อก็อยากลอยแบบนั้นบ้าง และมีเพลงด้วยจ๋อเต้นสักหน่อยดีกว่า
เรียน BU แล้วนี่เธออยู่ปีไหน
เต้นท่าไหน
Never see you ก็เพราะพี่ถูก retire ไม่มีคำหวานหรือว่าประโยคกินใจ Baby ขอสามคำเลยเธอโสดจริงไหมโดนทีเดียว baby อยู่ซีซ้าย 4 day 4 day 4 day 5
ท่านี้ แชทชแวบชแวบชแวบ ไอโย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  สนุกสนุกโยโย โย โย โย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  ดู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 
ROV หรือเธออยาก Free Fire จัดให้
ดูดูดู ดูดูดู
feel โดจินหรือเธออยากฟินไหม
ดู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  โยเย่
มองหน้าฉันเธอต้องการสิ่งไหนอยากได้
เย่เย่โย โย
feel กลางวันหรือเธออยากปิดไฟ
ให้เหนื่อยเลยเนี่ยไปลอยกระทงมาหลายที่เลยจ๋อว่าจ๋อควรจะกินข้าวบ้างนะ
Baby ก็
หาอะไรกินดีกว่าอ้ายนี่มันร้านซูชิที่เพิ่งเปิดใหม่นี่นา ดูสิเข้าไปเลยเข้าไปเลย สวัสดีครับผมมากินซูชินะ เลือกที่นั่งเลือกที่นั่ง เอาตรงนี้ตรงนี้ เราสามารถเลือกเมนูได้ด้วย ว้าว ดู เมนู มีหลายอย่างแท่นปู คุณปู ปูปูปู และมีอย่างอื่นข้าวโพดย่าง ไทยากิทาดไข่ของโปรด จ๋อต้องการข้าว เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ข้าวอยู่ไหน ยายจ๋อต้องการข้าวอ่ะ ไม่มีข้าวเลย ข้าว ไอ้ข้าวข้าว ไม่เอานัตโตะไม่เอานัตโตะ ไม่เอานัตโตะเอาข้าว นี่ โอเค เรียบร้อยแล้ว เฮ้ จ๋อใช้คำสั่งแล้วนะ ขอบคุณที่รอครับ แง่ได้มาแล้ว มีข้าว อันนี้ทาร์ตไข่ อันนี้ไทยากิ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้แท่นปู อันนี้ตะเกียบเนี่ยมากินกันเลยจ๋ออยากกิน ให้กินข้าวก่อนนะทุกคน แหม ให้จ๋อกินอันนี้บ้างสิ เดี๋ยวจ๋อลองกินอันนี้บ้าง แท่นปูอร่อยมีคนมานั่งกับจ๋อด้วยดูสิ แต่แย่งจ๋อกินอ่ะไปหมดเลยนั่นไง แอบท่านปูนั่นไปหมดเลย ไม่ ข้าวของจ๋อจ๋อเอาข้าว ไป จ๋อดูแต่ข้าวเนี่ยไม่อร่อยเลย อยากกินแต่ข้าวจ๋อไม่อร่อย ไม่ ไม่โกรธแล้วแฮะมีอะไรเลื่อนๆตรงนี้ด้วยดูสิ ไอ้อะไรนี่ เอานั่นมีอาหารด้วยเดี๋ยวจ๋อลองหยิบดิ ที่ได้แล้ว วาง กินเลยยำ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  อร่อย จ๋อรู้สึกว่ามันอร่อย อันนี้ก็มีอร่อยเลย จ๋อวันนี้จ๋ออร่อยเลย จ๋อรู้สึกอร่อย เนี่ยอันนี้ก็อร่อยมากลองอันนี้บ้าง เนี่ยอันนี้ก็อร่อย โอ้ลองอันนี้ชิ วางเลย ไหนโอ้อร่อย มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย เนี่ยอร่อยเลยดู สิ แม่จะไปจ่ายตังค์ดีกว่านะ ไปเราไปจ่ายตังค์กันทุกคน เฮ้ สวัสดีครับจะมาจ่ายตังค์กี่บาทแล้วครับ ประมาณ 1,200 บาทครับ แต่เอาใหม่นะ 1,200 บาทครับ เอาใหม่ 1,200 บาทจ๋าไม่มีเงิน หนีดีไหม หนีดีไหม จ๋าไม่มีเงิน จ๋าไม่มีเงิน ไม่มีเงิน จ๋าไม่มีเงินเงินหมด หนีดีกว่านะ หนีดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย ปิดปิด